mingamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Who Needs a Hero นะครับ ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็ได้ประมาณว่าแบบเฮ้ยใครต้องการฮีโร่อย่างนั้นเหรอ นี่ อันนี้ก็คือตัวเรานะครับ โอ้โห <laughs> พอหนุ่มเทพบุตรไม่มีอะไรเลยนะ มีท่อนไม้อยู่ท่อนหนึ่งนะครับ <laughs> ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นแนวเกมผจญภัยนะครับ ที่จะขึ้นอยู่กับการตอบคำถามของเรานะครับ จะส่งผลต่อเนื้อเรื่องนะ แล้วก็เกมนี้นะครับผมแอบบอกมานิดนึงนะครับ ก็มีในส่วนของ ดี แอล ซี ที่เป็น สิบแปด บวกด้วยนะ <laughs> ก็จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ประมาณนั้น เออ คือแบบเป็นเกมฮาๆนะ เกมคลายเครียดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มผจญภัยกันเลยดีกว่านะครับ กับฮีโร่หน้ามนคนนี้นะครับ มีแค่ท่อนไม้หนึ่งท่อนนะ <laughs> จะรอดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ ไป New Game นี่ครับ มาถึงก็ออกเดินทางกันแล้วนะ เจอกับ Royal Knight นะครับ แล้วก็มีอึอยู่หนึ่งก้อนด้วย <laughs> เขาชื่อเอ่อดูลักนะครับ แล้วเขาก็เป็นอัศวินที่มีเลเวลสูงสุดในอาณาจักรแห่งนี้เลยนะครับ เอ่อพวกเขาเนี่ยต้องคอยต่อสู้กับกองกำลังปีศาจอยู่เสมอเลยนะ เอ่อเจ้าอยากจะมาช่วยพวกเราต่อสู้ไหมล่ะ ก็มีใช่กับไม่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอดู stat นิดนึงนะ รูปคนน่าจะเป็นผู้ติดตามนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเงินนะ แล้วก็ชื่อเสียงแล้วก็เป็นพลังโจมตีนะครับ มีอยู่สี่ค่า เราจะไปช่วยต่อสู้กับกองกำลังปีศาจไหม ก็ไปช่วยแล้วกัน มา เพราะว่าเราคือฮีโร่นั่นเองนะครับอุ้ยแล้วก็ได้เงินด้วยนะ ได้เงินได้ชื่อเสียงได้คนติดตามเพิ่มด้วยนะ Royal Knight นะครับ ก็บอกว่าโหมันเยี่ยมไปเลยนะ ตอนนี้เราก็มีผู้คนมากขึ้นแล้วนะครับ ก็กำลังที่จะไปต่อสู้กับกองปีศาจแล้ว อ่า เดินทางต่อเลยครับ เฮ้ย โจรปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับเขาเป็นโนวิดนะ เขามาขอความช่วยเหลือนะครับ เขาบอกว่ามีหญิงสาวที่เป็นชาวเอลนะครับกำลัง เอ่อ ถูกโจมตีโดยพวกหนูอยู่นะครับ เขาพยายามจะช่วยเธอแล้วนะ แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้นะ ตอนนี้เธอต้องการให้เจ้าไปช่วย เราก็น่าจะไปช่วยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบ เอ่อ เจ้าต้องจ่ายเงินมาก่อน <laughs> แม่ เออ ลองดูไหม อาจจะได้ ได้ไหม เอ้า ได้เงินเฉย แต่ว่าชื่อเสียงจะติดลบนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวข้าจ่ายให้ก็ได้นะ อ่ะ มาทางนี้เลยเร็วเข้า นี่แหละที่ข้ามีทั้งหมด ถ่ายตังชาวบ้านซะแล้ว <laughs> นี่ครับ ผู้หญิงในอันตรายนะ โอ้โห โดนล้อมด้วยหนู ชาวเอลหูแหลมเชีย นักผจญภัยได้โปรดช่วยข้าด้วย ตอนนี้ข้าถูกสัตว์ประหลาดล้อมมาอยู่นะ ข้ากลัวเหลือเกิน อ๋อ นี่คือการต่อสู้นะครับ จะเป็นการทอยลูกเต๋านะ วัดดวงด้วยนะครับ เรามีพลังโจมตีอยู่ห้า พวกหนูมีอยู่เจ็ดนะครับ ลองดูสิ เฮ้ย เป็นเก้าไหวอยู่สวย แล้วก็วาร์ปไปฟันเลยนะ เฮ้ย เกมมันก็แบบทำดูแบบชิลๆดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ อันนี้โรยัลไนท์คนเดิมนะครับ ก็บอกว่าขอบคุณนะ นักผจญภัยที่มาช่วย เอ่อ ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในอีกไม่กี่วันนะครับ อาณาจักรของเราเนี่ยจะโดนโจมตีแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าไอ้พวก เอ่อ สัตว์ประหลาดนะครับ เหมือนว่าจะโดนควบคุมโดยใครบางคนนะ ที่มีพลังเวทมหาศาลเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องไปหาตัวคนนั้นแล้วก็จัดการโจมตีโดยเร็วเลย อุ้ยได้เงินได้ชื่อเสียงได้คนมาเพิ่มเยอะเลยแฮะ คนนี้เป็นคนพเนจรนะครับ เขาก็บอกว่าเขากำลังออกเดินทางเร็วนี้แล้วนะ เขาอยากให้เราอวยพรให้นะครับ ก็ได้นะ โอเค ไม่ได้คนเพิ่มแฮะ เขาก็ขอบคุณเรานะครับ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ แล้วก็ถ้าเจ้าเดินไปตามทางนี้ก็จะเจอกับเมืองนั่นเอง อ๋อ Day one complete แล้วนะครับ ก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้น สาม คน ได้ทองมา สองร้อยสิบ เลยนะครับ ชื่อเสียงบวกสาม อันนี้เขาบอกว่าถ้าเรามีชื่อเสียงที่สูงนะครับ ก็จะมีผู้คนติดตามเยอะขึ้นนะ อ่ะ ลองเดินเข้าเมืองสิ เอ่อ เจอ city guard นะครับ เขาบอกว่า เฮ้ย อยู่จุดตรงนั้นเลยนะ ตอนนี้เมืองใกล้จะโดนโจมตีแล้ว พวกที่อยู่ด้านนอกเนี่ย ห้ามเข้าเมืองโดยเด็ดขาด อันนี้คือติดสินบนนะครับ หรือว่าเราจะบอกว่า เฮ้ย เรามาช่วยต่างหากนะ ก็เรามาช่วยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เจ้าก็น่าจะสามารถช่วยเราได้นะ จากการโจมตี ถ้ามันแบบปล่อยผ่านง่ายนะวะ <laughs> เออ แต่ช่วยโดยท่อนไม้หนึ่งท่อนเนี่ยนะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ชาวเอลฟ์คนนั้นนี่ เหมือนว่าเขาจะชื่อจูเลียตนะครับ ก็มาขอบคุณเรานะ เขาชื่อจูเลียตนะ แต่ว่าท่านชื่ออะไร อ๋อ เป็นการตั้งชื่อตัวละครนั่นเองนะครับ มีเลือกเพศหญิงเพศชายได้ด้วยนะ ก็เป็นผู้ชายแล้วกัน ตั้งชื่อว่า มินเดอะฮีโร่ได้ไหม ฮีโร่อ๋อไม่ได้แฮะ งั้นชื่อมินแล้วกัน <laughs> ทรงผมไหนดูซิ อุ้ยมีเยอะอยู่นะ เอ้ย ซุปเปอร์ไซย่าว่ะ <laughs> ไซย่าจิน อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ไซย่าจิน ผมเอาสีอะไรดี เอ่อเอ้ย สีน้ำเงินไหม God Blue นะครับ ประมาณนั้นนี่อย่างเท่ สีผิวก็สีแบบ ธรรมดาแล้วกัน โอเค จูเลียตก็ยินดีนะครับที่ได้พบเราอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เขาก็เตือนเรานะครับว่าให้ระมัดระวังด้วย เพราะว่าตอนนี้พวกสัตว์ประหลาดนะครับ มันเริ่มจะมาโจมตีแล้วนะ โอเคข้ารับทราบแล้ว เฮ้ย ใครนี่ เหมือนเป็นนักดนตรีนะครับ เอ่อ อยากที่จะได้ยิน หนึ่งในเพลงของข้าไหม ผมว่าต้องเสียตังค์แน่เลยวะ <laughs> แต่เราอาจจะได้บัฟหรือเปล่า ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็กึ่งแบบ แนวแฟนตาซีด้วยนะ ประมาณนั้น อาร์ พี จี อ่ะลองฟังดูแล้วกันนะครับ อาจจะเสียตังค์อ่ะ ลองดู เอ่อ เสียตังค์ไปยี่สิบนะครับ แต่ว่าได้คนเพิ่มนะ แล้วก็นี่คือเพลงนะครับ เออ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนซื้อคนมาเพิ่มอ่ะ เฮ้ย หมูป่า <laughs> ก็เป็นเสียงร้องของหมูนะครับ แล้วก็วงเล็บว่า เอ่อ กาดของพระราชาเนี่ย จะเอาไอ้หมูตัวเนี้ยไปทำจัดเลี้ยงในคืนนี้นะครับ เราก็คิดว่าจะช่วยเขาดีไหมนะครับ เขาในที่นี้ก็หมายถึงหมูนะ จะช่วยหมูหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะจับมันดี ผมว่าก็ช่วยไว้ก่อนแล้วกัน ช่วยหมูดิอ่ะลองดู อุ้ยติดตามบวกสองเลยฮะ เพราะมีนกปะเออ มีนกมีหมูด้วยเนอะ แล้วก็หมูป่าก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนแล้วนะครับ โอเค ได้คนเพิ่มแฮะ อุ้ย มือพิฆาตครับคนนี้ พระราชาบอกกับเขาว่าให้เตรียมตัวได้แล้วนะ เพราะว่าอีกไม่ช้านะครับ เราจะไปหาคนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีนี้ แล้วก็เราจะตัดสินประหารโทษเขา อ๋อ Day to complete เลยนะครับ ได้คนเพิ่มมาตั้งสี่คนเนี่ย แล้วก็ปลดล็อก achievement ด้วยนะ คนทั้งหมดสิบคนแล้วนะครับ เงินเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบ ชื่อเสียง อุ้ยบวกสามเป็นหกเลยนะครับ แต่ว่าพลังโจมตียังน้อยอยู่นะ โจมตีแค่ห้าเอง ไหวไหมเนี่ย เอ้า เจอ blacksmith พอดีครับ อืม เขาถามว่าเขาอยากมาจอยกลุ่มกับเรานะครับ แล้วบางทีเขาจะทำดาบให้เราด้วยนะ ก็มาดิ เออ มาเลย มาเลย โอเค คนบวกเพิ่มนะครับ My hammer is your hammer นี่ อาจจะได้อาวุธใหม่ก็ได้นะครับอุ้ย assassin เจ้าเหมียว <laughs> ก็นักฆ่าเจ้าเหมียวนะครับ เขาบอกว่าเจ้ารู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงเลือกเดินทางสายนี้นะ อันนี้ก็คือเรื่องเงินนะครับ หรือว่าเป็นความพึงพอใจ อืม ตอบไงดีอะ เงินผมว่าก็ไม่น่าใช่ไหม ลองเอาความพึงพอใจแล้วกัน ลองดูดิ อุ้ย ได้คนเพิ่มตั้งห้าคนนะครับ แต่ว่าชื่อเสียงลบไปหนึ่งนะ โห มาดูโหดร้ายไงไม่รู้อะ เขาบอกว่ามันก็แน่นอนนะ ข้าเนี่ย รักที่จะเห็นพวกมันน่ะ ร้องขอเมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้องขอชีวิตอะ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่า เออเขาจะมาจอยกับเรานะครับ ประมาณนั้น ก็ได้คนบวกห้าคนเมื่อกี้ เออ เฮ้ย คนเริ่มเยอะแฮะ วิชาประมง เขาต้องการที่จะพักผ่อนนะครับ เขาใช้ทั้งชีวิตนะในการตกปลานะ แต่ว่าตอนนี้เบ็ดที่ดีที่สุดของเขาได้หักลงนะครับ อืม เขาก็ถามเราว่าบางทีเจ้าอาจจะช่วยข้าหาอันใหม่ให้ได้นะ ผมว่าต้องจ่ายตังค์ในการซื้อแน่เลยว่ะ อ่า ซื้อให้ก็ได้อะ ได้คนมาเพิ่มสองคนนะครับ ชื่อเสียงบวกสองด้วย แต่ว่าเงินลบไปเจ็ดสิบเลยนะครับ เขาก็ขอบคุณนะ แล้วก็สัญญาว่าจะใช้มันอย่างระมัด เขาก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ <laughs> เออ คนสิบแปดคนแล้ว เอ้า assassin นี่ เอ้ย เหมือนเดิมเลยแฮะ ไอ้ลองตอบเป็นเงินดูไหม เอ้า ก็ตอบเหมือนกันนี่ <laughs> แล้วก็ได้เงินได้คนติดตามด้วยแฮะ เออ เจ้าเหมียวบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ฉันเพิ่งซื้อลูกบอล เอ่อ ขนสัตว์ไปสามลูกนะ แล้วก็มันหลากหลายสีด้วย เออ มันน่าสนุกเหลือเกิน <laughs> แหม เหมียวเล่นไอ้บอลขนสัตว์นะครับ เออ เป็นแมวนี่ เฮ้ย อันนี้เป็นนักเวทนะครับ นักเวท นักเวทกบ นักเวทก็บอกว่ามันจะเยี่ยมไปเลยนะ ถ้าหากว่าเจ้าใช้ เอ่อ เวทมนต์ไฟเป็นนะ อืม ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ลองใช้เวทมนต์ไฟดิ เหมือนเรียนรู้ป่ะ เออ ก็ได้คนบวกสองคนนะครับ โห แต่ว่าวันนี้บวกต้องสิบเอ็ดคนเลยอะ แล้วก็ เอ่อ ทองลบไปสี่สิบนะครับ ชื่อเสียงบวกหนึ่ง เอ้าชาวประมงนี่ เจอชาวประมงในป่านะเขาบอกว่าเขาตกเอ่อขวดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ ในขวดมันมีแผนที่สมบัติอยู่นะครับ โอ้คือเขาต้องการขายให้เราอ่ะ <laughs> หนึ่งพันเหรียญโอ้โหอย่างแพง เราไม่มีตังค์นะครับ เขาบอกว่าหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับแผนที่สมบัตินะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อใช่ก็ได้นะแผนที่สมบัติ เอ่อเราไม่มีเงิน แล้วก็เอ้ยนี่เจ้าจะพยายามขโมยของข้างั้นเหรอ ชื่อเสียงลบไปสี่เลยเมื่อกี้โอ้โห นึกว่าจะแบบคุยกันดีๆได้ไม่ได้นะครับเขาคิดว่าเราเป็นขโมย ก็เลยแบบเรียบร้อยเลย <laughs> ชื่อเสียงลบสี่ ผมแผนที่สมบัติก็ไม่ได้ด้วยนะ อันนี้คนตีดาบนะ blacksmith นะ เขาถามเราว่านี่เจ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ เอ่ออย่าโกหกข้าเลยนะ เราเป็นผู้ชายเออมาเห็นไหมเนี่ย <laughs> มีแบบเซ็นเซอร์อยู่เนี่ยเออ เออฉันก็รู้แหละเออได้คนติดตามมาเพิ่มนะครับ คนนี้เหมือนเป็นพระเลยนะครับก็มาเรี่ยไรเรานะครับบอกว่าขอเงินหน่อยได้ไหมข้าต้องการที่จะไปนอนในโรงเตี๊ยมนะเพราะว่าถ้าข้านอนในพื้นที่โล่งเนี่ยเออหลังข้าไม่ค่อยดีแบบปวดหลังอ่ะ ก็ให้เงินก็ได้อะลองดู ให้เงินไปโอ้โหห้าสิบเลยนะครับชื่อเสียงบวกสอง โอเค เงินจะหมดเลยฮะเฮ้ย เบบี้ออกว่ะ ออกตัวน้อยนะครับก็ถามเราว่าจะเชื่อฟังใครดีนะระหว่างพ่อกับแม่นะครับ แม่บอกว่าให้กลายเป็นคนดีส่วนพ่อบอกว่าให้กลายเป็นคนไม่ดี ก็ต้องเป็นคนดีสิเจ้าหนู โอเค <laughs> ไปต่อครับไปต่อ นี่ตัวอะไรเนี่ย เหมือนกิ้งก่าเลยนะครับ โอเลดี้ หญิงชรานะครับเขาก็ขอความช่วยเหลือของเรานะ เขาต้องการเงินนิดหนึ่งนะครับให้ได้ไหม อืมเอาลองให้ดูแล้วกัน แต่มันมีสองอันเนี่ยอาจจะเป็นแบบ หลอกลวงแล้วเหมือนเป็นปีศาจนะเป็นกิ้งก่าแน่นอนเลยเนี่ย แต่ก็ลองช่วยไปดูนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าไม่ช่วยอาจจะเจอเหตุไม่ดีก็ได้นะพลังโจมตียิ่งมีน้อยอยู่ <laughs> เอ่อได้คนติดตามหกคนนะครับ แล้วก็เงินเสียไปเจ็ดสิบชื่อเสียงไม่ได้เลยวันนี้ คนติดตาม สามสิบเอ็ด คนแล้วนะ นี่อะไรอ่ะ follower chat ต้องการผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะดูได้นะ ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน ประมาณนั้น Royal Knight นะครับ ก็บอกเราว่าเอ้ย กาดหน้าเมืองเนี่ยปล่อยให้เจ้ามาเดินในเมืองอย่างนี้ได้ยังไงนะ เดี๋ยวข้าจะไปคุยกับเพื่อนของข้าก่อน ชื่อว่าก็อดวิน บางทีเขาอาจจะหาชุดเกราะมาให้เจ้าก็ได้นะ โอเค เออ ต้องหาชุดเกราะหน่อยนะตอนเนี้ย <laughs> เดินตัวเปล่าเชีย แต่ว่าตอนนี้เจ้าก็ใช้สิ่งนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ดีกว่าเจ้าเดินตัวเปล่า เอ้ย เอาว่ะ มีเสื้อผ้าแล้วว่ะ <laughs> ดูใส่แพมเพิร์สด้วย <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ Death Knight ว่ะ เขาอยากที่จะมีเพื่อนใหม่นะครับ แต่ว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย พวกเขาก็ตายหมดแล้วนะ ตอนนี้เขาก็เหลือแค่ตัวคนเดียวนะครับ แหมมันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน ใช่ มันน่าเศร้ามากๆเลยนะ อู้ได้เงินตั้งหนึ่งร้อยเลยนะครับ อย่างเยอะเลย เขาก็บอกว่าข้าหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่อีกหลายปีนะ ตอนนี้เราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้แล้วนะครับ เขาก็ให้ทองเรามาเมื่อกี้นะ เพื่อพิสูจน์ความเป็นเพื่อน อืม ให้ทองมาหนึ่งร้อยเฉย คนนี้เป็นชาวนานะครับ ชาวนาเขาก็บอกว่าตอนนี้พวกเหล่าสัตว์ประหลาดนะครับ ก็ได้ทำลายฟาร์มของเขาไปแล้วนะ ตอนนี้ครอบครัวของเขานะครับ ก็ไม่มีทางเดินต่อไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำไงดี ก็ช่วยพวกเราได้ไหมล่ะ ขอทองนิดนึง อืม ให้ก็ได้ไป ลบไปห้าสิบนะครับ ได้คนมาห้าชื่อเสียงบวกหนึ่งด้วย เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามีเลเวลเพิ่มนะครับ มีเลือดสิบแล้วตอนนี้ farmer ก็ขอบคุณเรานะครับ แล้วก็จะไม่มีทางลืมเลย อ่ะ ไปต่อไปต่อ เอ่อ เจอเจ้าโครงกระดูกนะครับ เขาถามว่าเรามีพลั่วหรือเปล่านะครับ เขาอยากที่จะไปขุดแม่ของเขาขึ้นมานะ เอ่อ เอาพลั่วงั้นเหรอ อ่ะ ลองมีแล้วกันนะ เรามีพลั่ว ก็ได้คนเพิ่มนะครับ แต่ว่าวิ่งเงินลบตั้งห้าสิบเลยแฮะ อาจจะเอาเงินไปซื้อพลั่วให้เนอะ <laughs> เออ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวออกเดินทางก่อนนะ ไม่รู้ว่าแม่ของเขาฝังที่ไหน <laughs> เอ้า จูเลียต เอ่อ เอาเค้กของชาวเอลฟ์มาให้นะครับ เพิ่งออกมาจากเตาอบเมื่อกี้เลย โอเค ขอบคุณแล้วกันนะ เพราะตังก็ลบเรื่อยๆเลยแฮะ แล้วก็เลือดบวกสามนะครับ แล้วก็จูเลียตนะครับ ก็บอกว่าหลังจากที่เจ้าช่วยชีวิตข้าเนี่ย ข้าก็หยุดคิดถึงเจ้าไม่ได้เลย โอ้โห เอาแล้ว <laughs> อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้มี mod เอ่อ ไม่ใช่ mod ดิ เป็น ดี แอล ซี สิบแปดบวกนะครับ เกมนี้ <laughs> มีด้วยนะ วันที่ห้า complete นะครับ ก็ได้ผู้ติดตามมาหกคน เอ่อ ทองลบไปยี่สิบนะครับ ชื่อเสียงบวกหนึ่ง อุ้ยเจอนักรบคนแค้นะครับ ขวานยังใหญ่ เอ่อเขาถามเราว่าต้องการนักรบเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเกียรตินะที่จะได้ติดตามเจ้า อ่ะ มาแล้วกัน มาหนึ่งคนนะครับ ชื่อเสียงก็บวกด้วย เอ้ย เจ้าหมูนี่ เออเอาเหมือนเดิมเลย อีเวนต์เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็ช่วยเหมือนเดิมแล้วกันถ้างั้น จะได้คนเพิ่มนะ โอเค ชื่อเสียงก็เพิ่มด้วย City Guard เขาบอกว่าเขาคือ City Guard นะครับ แล้วก็แบบเขารักษาความปลอดภัยนะ เขาก็ไม่อยากเห็นเราไปทำสิ่งไม่ดีนะครับ ไม่อยากให้มีปัญหานะ เข้าใจไหม โอเค เข้าใจแล้ว Good boy เอา sit down sit down <laughs> แหม นึกว่าเป็นหมาได้ไงเนี่ย เออ <laughs> เอาเจออีกแล้วฮะจูเลียต เอ่อ เค้กเหมือนเดิมครับ ก็ตอบเหมือนเดิมแล้วกันขอบคุณนะ เฮ้ยแต่ว่าขอบคุณเหมือนเดิม มันลบเงินนี่หว่า ลืม เฮ้ย คงอดูบอกว่าเขาเจอแม่ของเขาแล้วนะครับ แล้วก็เจอ เอ่อ ทองด้วยนะ เขาก็เอาทองมาให้เรานะครับ อู้ยบวกตั้งร้อยหนึ่ง เอาเรื่อง คนนี้เป็นช่างไม้นะครับ ช่างตัดไม้นะ เขาบอกว่าเขาก็เคยอยากเป็นนักผจญภัยเหมือนเจ้ามาก่อนนะ แต่ตอนนี้เขากำลังจะเปิด เอ่อ บาร์ของเขาขึ้นมาเองนะครับ มีเครื่องดื่มขายทุกๆวัน แล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงนะ แต่ว่าตอนนี้ต้องการทอง <laughs> ทำไมโดนถ่ายเรื่องทองอยู่เรื่อยเลยวะ เอ่อ อ่ะ ให้ก็ได้อะ ได้คนเพิ่มครับ หูทองลบร้อยนึงเลยเหรอ อย่างเยอะเลย เอ่อ คนแคะนะครับก็บอกว่า มีคำพูดของชายคนหนึ่งนะ บอกว่าขนาดมันไม่สำคัญหรอก เจ้าเห็นด้วยกับข้าไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่ เห็นด้วยนะ โอเค ขนาดไม่สำคัญ เดดไนท์ครับ ต้องการหาเพื่อนใหม่ เฮ้ย ทำไมอีเวนต์มันคล้ายๆเดิมเลยแฮะ อืม มันช่างเศร้ายิ่งนัก โอเค เศร้าเหลือเกิน ก็ได้ทองมานะ เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย แต่เราก็เลเวลหกแล้วนะครับ อันนี้เป็นแคมป์ที่ ว่างเปล่านะครับ แคมป์ที่โดนทิ้งร้างไปนะ เหมือนว่ามีใครบางคนมานอนเมื่อคืนนะครับ แต่เขาก็ออกไปแล้ว บางทีพวกเขาอาจจะกลับไปเร็วนี้ ช้อยก็คือขโมยของนะครับ กับนอนหลับ มันก็ดูไม่ดีทั้งคู่เลยนะ <laughs> ขโมยของอาจจะได้ดาบมาก็ได้นะครับ แต่ถ้านอนหลับ ก็เหมือนไปนอนที่เขาปะ ผมว่าขโมยแล้วกันถ้างั้น อุ้ย การสุ่มการ์ดแฮะ เอาเป็นไหนดี เอ่อ อากด อุ้ยสำเร็จครับ สวย ก็เราก็ขโมยของทุกอย่างได้นะครับ โดยที่ไม่มีใครเห็นเราเลยนะ เจ้าของกลับมาจริงด้วย อุ้ย ทองบวกสามร้อย อย่างเยอะ เจอคนตกปลาอีกแล้ว เอ่อ เบ็ดหัก ไหนบอกว่าจะดูแลรักษาอย่างดีไง เราไม่ให้แล้วกัน อันนี้ <laughs> อ๋อ จะลบเพื่อนไปนะครับ ลบผู้ติดตามไป เรียบร้อย แต่ก็ไม่เป็นไรเนอะ เดี๋ยวได้อาวุธใหม่อ่ะ โจมตีเราโคตรน้อยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย โรยัลไนท์มาบอกว่าเร็วเข้านะ ตอนนี้เราต้องการให้เจ้าช่วยนะครับ องค์หญิงต้องการไปช้อปปิ้งเหรอ <laughs> แล้วก็ไม่กลับมาเลยนะครับ เหมือนว่าจะโดนลักพาตัวไป โอเค เราไปช่วยเจ้าหญิงแล้วกัน แต่ชื่อเสียงบวกหนึ่งนะครับ เอาเบบี้ออก ก็เป็นคนดีแล้วกันนะ เชื่อฟังแม่ไป เฮ้ยเซนทอร์อ่ะ ไม่มีใครรู้ว่าจะตอบคำถามนี้ยังไงนะ บางทีเจ้าอาจจะรู้ก็ได้นะ พ่อข้าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นม้า อืม เป็นมนุษย์แล้วกัน เอ้า ได้เงินบวกห้าสิบเฉย <laughs> ก็ดังนั้นแล้วก็นะ แม่ของฉันก็คือม้าใช่ไหม ขอบคุณนะที่ช่วยตอบคำถาม <laughs> มันก็ต้องแน่นอนสิ เออ Magic Stone ครับ เฮ้ย เหมือนเป็นคาถาอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้ก็คือการถอดรหัสนะครับ หรือว่าเราจะทำลายมันทิ้งเลย ก็ลองถอดรหัสดูแล้วกัน โอ้ให้เลือกแล้วเหรอ เอ่อ ใบนี้ เอ้า สำเร็จครับสวย ก่อนอื่นเลยก็ให้หลับตานะ แล้วก็หายใจลึกๆ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ให้ใช้ความรู้ของเจ้าทั้งหมดนะ ในที่สุดเจ้าก็ถอดรหัสได้ เอ่อ นี่แท้จริงแล้วไม่มีใครแคร์เกี่ยวกับเจ้าเลยนะ แต่ว่าเจ้าจงมีกำลังใจเถอะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรที่กำลังจะมานะ อะไรอ่ะมันอะไรไดโนเสาร์อะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าขอให้โชคดี เออ อ๋อ นี่คือไดโนเสาร์อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ Ancient Wit เหมือนเป็นประมาณว่าคำอวยพรโบราณไหมประมาณนั้น เออ ขอให้โชคดีครับ อุ้ยเจอเห็ดว่ะ เห็ดถือเคียวกับโล่มาแล้วดูทำหน้าดุๆไงไม่รู้แฮะ แต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะ มันไม่บาดเจ็บอะไรหรอก โอ้แล้วก็ต่อสู้ครับ เรามีพลังโจมตีห้า เห็ดโจมตีสิบเอ็ด ทอยเต่าเพิ่มนี่ ยังไง โหแพ้ไปหนึ่งแต้มเอง เออลดไปหนึ่งครับเลือด วันนี้ได้เงินเยอะแฮะ เงินมาอย่างเยอะเลยครับวันนี้ ไหอะไรเนี่ย ไหพูดได้เหรอ <laughs> เออ เอ้ยเจ้าเนี่ยเจ้า อย่ากลัวไปเลยนะ ข้าก็อยากเป็นนักผจญภัยแบบเจ้าอ่ะ หลังจากที่ข้าจะโดนสังหารนะ ข้าก็ใช้เวทมนต์ในการเปลี่ยนร่างให้กลายมาเป็นไหใบนี้ <laughs> เออให้ เออ คือให้นั่นเองนะให้ <laughs> ให้ซียู <laughs> ก็คือไหนะครับตัวนี้ คนนี้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ เขาถามว่าระหว่างการเป็นอมตะนะครับ กับมีเงินไม่จำกัด เออเราจะเลือกแบบไหน อืม เลือกเป็นอมตะแล้วกัน บวกเงินเพิ่มเติม เอ้ย บวกคนเพิ่มเติมนะครับ เขาก็น่าสนใจนะ เขาจะวิจัย หัวข้อนี้ต่อไป เฮ้ยมันจะจบยังไงวะเนี่ย เออ โครงกระดูก อ๋อเขาบอกว่าเจอแม่แล้วนะ แล้วก็เจอเงินด้วยนะครับ โอเค เฮ้ยดีว่ะที่ให้พวกเขาไปเนาะ ได้เงินเรื่อยๆเลย คนนี้ก็เป็น farmer นะครับ เขาอยากจะถามเราว่าแบบขอผู้ติดตามสักหน่อยได้ไหมไปปกป้องฟาร์มของเขาอะ่ะ เพราะตอนนี้พวกปีศาจกำลังจะมาโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะ ขอผู้ติดตามไปนี่เหรออ่ะก็ได้ก็ได้ แบ่งให้หน่อยแล้วกัน เราได้เงินมาสิบนะครับ แล้วก็ บวก เลือดด้วยนะ โอเค เอาคนเมา อยากดื่มกับข้าหน่อยไหมล่ะ อ่ะสักแก้วก็ได้เอามา อุ้ย อุ้ยคนติดตามบวกทั้งสิบเลยนะครับ แต่ว่าติดสถานะเหมือนเหมือนเมาอะตอนเนี้ย <laughs> ภาพเบี้ยวเลย เมาซะแล้วอะเรา โหเล่นยากกว่าเนี้ย เมาเฉย นี่เจ้าเมางั้นเหรอ ใช่ อย่าทำอะไรโง่เลยนะ <laughs> เพราะไม่เช่นนั้นนะเจ้าจะเป็นคนหนึ่งที่โดนประหาร <laughs> จะสับหัวเราซะแล้วอ่ะ ชื่อเสียงลบไปเยอะเลยแฮะ โห Royal Knight ก็บอกว่าตอนนี้ฝูง monster นะครับกำลังมุ่งหน้ามาทางเรานะตอนนี้ เอ่อเราต้องการที่จะหาคนควบคุมเหล่า monster พวกนั้นน่ะเขาก็หวังพึ่งเราอยู่นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นครับ monster ก็จะมาโจมตีเราเรื่อยๆนะถ้าเราไม่จับตัวคนที่ควบคุมอ่ะ เขาก็หวังพึ่งเรานะครับโอเคได้เลย <laughs> พวกมันกำลังมาแล้วนะเตรียมตัวไว้ โอ้โหนี่เหรอ monster พวกปอบ ข้าขอกินเจ้าหน่อยได้ไหมล่ะนี่ <laughs> โอ้สิบเอ็ด ไหวไหมเนี่ย ไปดิ โอ้โหไม่ไหวอ่ะลดไปหนึ่ง โอ้เรียบร้อย เอาสู้อีกเหรอไปดิ โอ้โหก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับ เลือดจะหมดแล้วอย่าบอกนะว่าเราจะปาตายตรงนี้ <laughs> เฮ้ยยังไง เออว้าปดิสวย โอเคชนะนะครับชนะ ยังไปต่อได้แฮะ เอ่อ คนแค่บอกว่าตอนนี้โล่ของเขาแตกนะครับหลังจากที่ เอ่อต่อสู้กับพวกซอมบี้เอเชียนะ <laughs> ขอเงินหน่อยได้ไหมในการซ่อมโอเคเอาไปเลย ให้แล้วกัน อ่าเขาก็ติดตามเราเยอะขึ้นนะครับ เงินเราก็มีเยอะอยู่นะ เจอนักเวทอีกแล้ว เขาเรียนเวท teleport ใหม่มานะครับ ออยากฝึกไหม โอเค ฝึกซิฝึกซิ อ่าดูเหมือนว่ามันจะ work นะครับเพราะเขา teleport เงินจากไหนไม่รู้นะครับมาเข้ากระเป๋าเรา <laughs> ได้เฉยวะ วันที่สิบ complete นะครับผู้ติดตามศูนย์คน เงินลบสิบชื่อเสียงบวกสาม โอ้ย Cast Master เอาคนนี้ก็ชื่อกอดวินนะครับเป็นเพื่อนของเอ่อ Royal Knight นะแล้วก็ผู้คนรู้จักเขาดีนะครับในนาม Cast Master นะ คนนี้ ตอนนี้ก็มีเลเวลสิบแล้วนะครับ เพื่อที่จะกลายเป็นนักดาบ แล้วก็ถ้าเราเลเวลยี่สิบเมื่อไหร่นะครับเขาจะมาคุยกับเราทีนะ ไว้เจอกัน อัปเกรดคลาสแล้วนะครับเป็นนักดาบ แต่ก็เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะ อี พี นี้มันก็เพลินๆดีนะ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยว อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย